สวัสดีครับ เจอกันตัวเป็นๆนะครับ ผมนะครับ สมพงษ์ คำปิงครับผม เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงรากผมของ O&P นะครับ เมื่อก่อนเป็นคนผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะครับ จนได้ผมที่ดกดำขึ้นมา ตอนนี้ผมก็ เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ก็มาประมาณปี 2 ปีแล้วนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วได้ผลแล้วบอกต่อนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีพร้อมนะครับ ของเรามีสต็อก ผมสั่งซื้อจากบริษัทโดยตรงมาทุกอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ การชำระเงินนะครับ ของเรามีทั้งเก็บเงินปลายทางและ โอนเงินแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงรากผมของคุณผู้ชายนะครับ HERRMETTO นะครับ ตัว HERRMETTO ตัวนี้นะครับ คือสูตรธรรมดานะครับ นี่คือสูตรธรรมดานะครับ HERRMETTO นะครับ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลใช้ได้ 1 เดือนนะครับ ถ้า 1 กล่องใหญ่ในกล่องใหญ่จะมีอยู่ 4 กระปุกนะครับ ใช้ได้ 4 เดือนนะครับ แล้วก็มีแบบแผง HERRMETTO สูตรธรรมดานะครับ ใน 1 แผง มี 10 แคปซูลนะครับ ใช้ได้ 10 วันครับผม แล้วยังมีสูตรพิเศษนะครับ สูตรพิเศษตัวนี้นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่า สูตรเข้มข้นนะครับ มีชื่อว่า HERRMETTO PLUS นะครับ จะมีคำว่า Plus ต่อท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงรากผมของคุณผู้หญิงนะครับ HORSY นะครับ เหมาะสำหรับ คุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงรากผมนะครับ ผมร่วงผมบางร่องแสกกว้าง ใช้ HORSY แล้วได้ผลนะครับ ส่วนข้างล่างนี่นะครับ เป็นแชมพูนะครับ แชมพู ใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์บำรุงรากผม กับ การทานจะช่วยให้ลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ถ้าสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ ID Line aimmura นะครับ AIMMURA จดไว้เลยนะครับ AIMMURA นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ โทรมาด่วนได้นะครับ 095-675-4087 095-675-4087 สมพงษ์นะครับ สมพงษ์ คำปิงนะครับ เป็นผู้ รับสายแน่นอนนะครับ ตัวจริงเสียงจริง แล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ